หนึ่งครั้งได้ 2 แอป ทดลองใช้ฟรี 1 เดือน
แล้วไอดีอะไรอ่ะไอดีอะไร
คุยกับใคร
ขึ้น beat โยกจนคอมึงอะเคล็ดเพลงเฮียอะไรมีแต่ทองมีแต่เพชรเย็ดแรปอย่างกากมึงอย่าเก๊กใช่มึงอาจจะหล่อแต่ว่ากระดอมึงอะเล็กเย็ดแม่ลอกเอาสไตล์พวกกูไป
แก๊งไหนบินมาละ
act เหมือนกับเฟรชปาดเข้าเลนในโค้งสุดท้ายเหมือนกับเซฟทำแรปเปอร์ใส่แว่นตกท่อเหมือนกับเอฟไปทำให้ซีทั่วประเทศเขาบอกกู best of the best
หรอ พี่เขามาเล่นเกาะนะพี่
เช็คแรปเปอร์เป็นหมื่นเป็นพันกูเห็นได้ชนกันพันละวันและกูไม่สนไอ้พวกที่สองทำเป็นพยองเป็นเจ้าพลังทำไมถึงต้องให้สั่งให้สอนเพราะในสมองไม่ยอมจะจำว่าเรียวเรคคอร์ดกำลังฉลองไอ้พวกจองหองมึงควรจะฟังกูแค่อยากด่าคนพ่อคนแม่พวกมึงไม่สนว่าใครจะดังขอบคุณกูบ้างไอ้สัตว์ที่ลอกสไตล์ไปใช้ในแต่ละคำมึงควรจะลดลูกเสียลูกเลือนทำนองเอื้อๆในแต่ละลำแล้วก็เอาเงินไปเพิ่มให้น้องอย่าให้มันฟ้องว่ามึงระยำอ้อขอโทษทีที่ผมกวนส้นตีน เพื่อนผมแม่งก็กวนส้นตีน เพื่อนของเพื่อนแม่งก็กวนส้นตีน เรื่องของเรื่องผมแม่งกวนส้นตีน อยู่ว่างๆออกมากวนส้นตีน
เดี๋ยวกูเล่นเองเดี๋ยวกูเล่นเองไปไปไป
ข้างบ้านแม่งก็กวนส้นตีน ไม่มีใครจ้างให้ออกมากวนส้นตีน เรามันเด็กบ้านบ้านเด็กกวนส้นตีน อารมณ์ไม่ดีอย่าทะลึ่งคุยมึงอย่าเพิ่งไอ้เย็ดแม่เอาไว้เจอกันซึ่งๆต่อหน้าละคอยดูไอ้ตอนกูบ้ามึงอย่าอึ้งพูดดีๆด้วยแล้วทำเป็นขึ้นโถไอ้บ้ากระเด็นหน้าไปไกลๆหน่อยก็ดี ไม่ต้องเจอกันบ่อย เพื่อนกินดูไม่ค่อยอร่อยเพื่อนรวยๆถอยๆกูก็มีแต่ว่าไม่ยักก็มีใครก็ชวนไปต่อยแล้วก็ตีอารมณ์ไม่ดีอย่าเพิ่งกวนส้นตีน มีเรื่องให้ซีอย่าเพิ่งกวนส้นตีน ไม่ใช่เพื่อนเล่นอย่ามากวนส้นตีน พวกกูจะเต้นกันแบบกวนส้นตีน อารมณ์ไม่ดีอย่าเพิ่งกวนส้นตีน บ่าไม่มีซีอย่าเพิ่งกวนส้นตีน เด็กปากดีอย่าเพิ่งกวนส้นตีนไหนมาเตะปากทีได้หน้าส้นตีน ใครเขาก็รู้ว่ามึงไม่ค่อยจะไหวและไอเซลล์ในสมองมึงก็ไม่ค่อยจะไหลต้องให้หมอคนที่สองวินิจฉัยที่มึงป่วยที่มึงหลอนหันหัวนอนไปทิศไหน หรือว่าเป็นเพราะชอบยอมแพ้เป็นนิสัย ผมที่มันขั้นหัวไว้กันการที่ไหล ไม่เห็นต้องทำเป็นมาสื่อแล้วก็ไขสนตาพายเอาไปแทงถอกถอกถูแล้วก็ไถเย่ไม่ค่อยภาคเพียรแต่สึกเป็นเซียนลงคำปล่อยแรปเนียนเนียนไปเยี่ยมเยียนคนดำกูส้นตีนและเกลียนมันเป็นกูเกวียนกงกรรมบางคน 18 ปีบวชเรียนยังไม่เสถียรทรงธรรมเขาว่ากูเฮียและเป็นคนดื้อคนรั้น พอเปิดให้โหวตทำไมมีคนลงซ้ำไม่ต้องมีชื่อในชั้นแต่ว่ามีชื่ออยู่บนชั้น
คุณมันเล่นวะใครวินอยู่เนี่ยใครวิน
Rapper of the Year ฉันพวกมึงกองไว้ตรงนั้น Yeah, that's true, I never had a big hit.
ไม่รู้ว่ะเหี้ยพอๆกันละ
I always wonder why you try to keep up with this shit.
คนละเยอะคนละเยอะเกินไอ้เหี้ยตีมั่วเลย
Them big red by your mama lipstick. You should watch her cut because she had a big clit. Excuse me and you should mind your business. Did you have a minute? I will tell you what it is. Your dad live and feeling grip with this bitch because your mama pussy not that delicious.
โอ้ยเฮียสปินฮกไอ้ สัส
กูมีอีก10กว่าชีวิตที่ต้องเลือก ต่อให้กูลาให้กูล้มแล้วก็เลือกเราไม่
บอลลืมจัด
ชอบเห็น
ฆ่ามันก็ฆ่าโลกมันเย็นแล้วก็เยือกไม่เข้าใจ
บอลลืมจัดบอลลืมจัดอ่ะบอลลืมจัดอ่ะได้
อย่า
กันมันชัด
คลิปจัด
ร้องนั่งก้าว
ว่ากู
เลยร้องอะไรเอาคลิปเปล่าเอาคลิปเปล่าไอ้เหี้ย
แล้วก็ร้องจัดแต่อยากเป็นพระเอกแต่ร้องจัดโอ้โหพูดร้องเอ้า
เอาคลิปเปล่าพีซีมึงอ่ะโอ้ยเหี้ยพีซีมึงอ่ะไอ้เหี้ย
รอมอ รอมอ
ส้นตีนให้พวกกูไม่ได้เลือก อารมณ์ไม่ดีอย่าเพิ่งกวนส้นตีน มีเรื่องให้ซีอย่าเพิ่งกวนส้นตีน ไม่ใช่เพื่อนเล่นอย่ามากวนส้นตีน พวกกูจะเต้นกันแบบกวนส้นตีน อารมณ์ไม่ดีอย่าเพิ่งกวนส้นตีน บ่าไม่มีซีอย่าเพิ่งกวนส้นตีน เด็กปากดีอย่าเพิ่งกวนส้นตีนไหนมาเตะปากทีได้หน้าส้นตีน Every day we live, every day we cry, every day we tripping, every day we lie, every day we kill, every day we die, every day we hustle, every day and night.
Every day we live, every day we cry, every day we tripping, every day we lie, every day we kill, every day we die, every day we hustle, every day and night.
Yeah, I'm the boy from the ghetto. I hope they remember my name. Shout out to all of my fellas and haters that try to survive in the game. ก่อนนะฉันเองมันยังเด็ก ไม่เคยเข้าใจในกฎเกณฑ์ ได้เพียงแค่ทำตามความฝันแล้วระบายความผิดหวังเอามาเขียนเป็นบทเพลง เขาบอกว่าโตแล้วจะเจ็บ ฉันก็เลยเลือกกำหนดเกม ไม่มองกลับหลังมีแค่แผนแล้วก็ผังถ้ามันพังเป็นเพราะฉันกำหนดเองก็เพราะว่าชีวิตมันหล่อมาเหมือนเหล็ก ไม่ยอมให้ใครมากดเอนถ้าหากฉันตายก็แค่ฝังไม่ต้องเอาฉันไปขังไว้ข้างบนมณฑปเมนมีศรัทธาก็แค่เดินต่อไฟ
มึงจะตีกูหาพ่อ
ใคร
เล่นไม่ต้องแบนเลยเล่นไม่ต้องแบนเลยพี่
ต่อไปทางที่เดินมันก็ไกลหนอไกล
มึงเองไอ้เหี้ยบอกใส่กล่องใส่กล่องกลับกูเล่นดาบมังกรแม่งเลยไอ้เหี้ยมาดิควาย
จากใจหนอใจ Now everybody head everybody like everybody fight everybody feeling everybody sight everybody black and everybody white everybody rap everybody famous everybody step everybody jealous.
พี่เจก็โง่ว่าไปใส่
Everybody kill for the dollar dollar bill.
นี่ดาบมังกรโง่จัดอะตีกูไม่ตายอ่ะ
ดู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 ไอ้เหี้ยเก็บ speed เก็บ speed ไอ้เหี้ยเก็บ speed ไอ้เหี้ยได้คลิปฟรีอีกแล้วคลิปฟรีอีกแล้วไอ้เหี้ยเอามาดับพวกเสี่ยวนี่ไม่มีเดียวเลยเปล่าเนี่ยเย้โชว์ไอ้เหี้ยเดี๋ยวดูของ
ตัวเกมกูเอ๋ยที่อะไร
เชี่ยอะไรมึงเชี่ยอะไรมึงไอ้ควายเชี่ยนี่เก็บ speed เดี๋ยวก็แจ้งไอ้เหี้ยแค่นั้นอ่ะ
พ่อมึงอะตัวเกมกูมึงเอ๋ย
สัตว์
Yo ไม่มีใครเชื่อ ไม่มีใครฟัง ไม่มีใครเอื้อ ไม่มีใครดัน